มูลนิธิสังคมสุขใจ ร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ภาครัฐและเอกชน ร่วมจัดงานสังคมสุขใจภายใต้แนวคิด ตามรอยพระบาทสัมผัสวิถีเกษตรพอเพียง เตรียมจะจัดขึ้นในวันที่ 16-18 ธันวาคมนี้ ที่สวนสามพรานจังหวัดนครปฐม โดยแนวคิดก็จะเปิดให้ประชาชนได้เข้ามาสัมผัสวิถีเกษตรอินทรีย์ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจในการเปลี่ยนวิถีการดำเนินชีวิตให้อยู่อย่างพอเพียง เพื่อสานต่อพระราชปณิธานหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง รูปแบบงานแบ่งออกเป็น 9 โซนค่ะ อาทิโซนนิทรรศการตามรอยพระบาท คลินิกถามตอบเกี่ยวกับเกษตรอินทรีย์ สินค้าจากตลาดสุขใจและผลิตภัณฑ์อินทรีย์จากเกษตรกรค่ะ
เราอยากให้คนที่มาเที่ยวงานเนี่ยนะครับ มานอกจากจะมา ซื้อผลผลิตอินทรีย์ทานเพื่อสุขภาพแล้วเนี่ยแต่มาได้แรงบันดาลใจในการปรับเปลี่ยนวิถีชีวิต นะครับปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตตาม คำสอนของในหลวงท่านนะครับมาใช้ชีวิตที่พอเพียงนะครับก็คือมาใช้ชีวิตที่สมดุลมากขึ้นนะอาจจะเป็นเกษตรกรซึ่งจาก หลายจังหวัดที่อยากทำเกษตรอินทรีย์แล้วไม่รู้จะเริ่มยังไงก็มาคุยกับเกษตรกรที่อยู่ที่ประสบความสำเร็จแล้วในงาน